มากินเจเลขที่1ถนนกัลปพฤกษ์แขวงปากคลองภาษีเจริญนะครับเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครกินเจมูลนิธิแสงธรรมส่องหล้าครับไป เดินทางเข้าไป กินไปดูกันครับว่ามีอะไรมั่งคราวนี้กินเจ ตั้งแต่ 20 ถึง 29 ตุลา 2568 นะครับ 7 โมงถึง 18 นาฬิกาครับ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ไม่ค่อยมีคนครับวันนี้แต่ก็มีรถจอดเยอะครับ บริเวณครับ รถจอดกันเยอะเลย เข้ามาดูนะครับ มูลนิธิ แสงธรรมส่องหล้าครับ มาที่นี่นะ ปีนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ เรามากินปีนี้ปีที่3แล้วนะครับ เรามาดูครับมีเจ้า นี่ครับทางเข้า เดี๋ยวจะมากินเพื่อนครับมีอาหารหลายอย่าง โอเคครับ อันนี้ทำใหม่ๆ ก๋วยเตี๋ยวครับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยว โอเคก๋วยเตี๋ยวเจ โอเค กับข้าวใส่มา3อย่างเลยครับ แกงขี้เหล็ก ต้มจับฉ่าย แล้วก็ ผัดไข่นะครับ จะเป็นเจนะแล้วก็เนี่ย3อย่าง4อย่าง อันนี้เรียกไม่ถูก การกินเจแค่มื้อหนึ่งนะครับก็กับลดการฆ่าสัตว์ไป4ชั่วโมงเต็มๆไปนะครับ แล้วลดการฆ่าสัตว์นะครับจากชีวิต จากการกินเจ2มื้อครับมื้อหนึ่งก็ หายไป4ชั่วโมงครับไม่ทำบาปในการฆ่าสัตว์ เบียดเบียนสัตว์ โอเคครับกินกันนะครับมื้อหนึ่งยังดีครับต่อปีนะ เพื่อนๆชามที่2ครับก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวอะไรเรียกไม่ถูก
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟไง โอเคเย็นตาโฟหรือเปล่าเนี่ย
เตี๋ยวเย็นตาโฟ
เตี๋ยวเย็นตาโฟครับ แต่มันเป็นแบบ
เย็นตาโฟเจเป็นเนี่ย
เจครับเจ จานที่3นะครับ ที่มูลนิธิแสงธรรมส่องหล้าครับ ก็จะมีเนี่ยกรอบๆอะไรเรียกไม่ถูกอยู่แล้ว โอเคครับกินงานข้าวพร้อมกันครับ กินเจครับวันนี้ ก็จะเที่ยงนะครับอีก6นาทีเที่ยงกลับบ้านแล้วครับ มาใน 11 โมงกว่าๆที่มูลนิธิแสงธรรมส่องหล้าครับกัลปพฤกษ์ ภาษีเจริญกทมครับ เราก็มาทุกปีนะครับ กินนี่ก็ เพื่อถ้ามื้อนี้นี่ก็เท่ากับอีก4ชั่วโมงนะครับ ลดเนื้อสัตว์ไม่เข้าสู่ร่างกายเรา นะครับการละเว้นชีวิต ก็ปาณาติปาตาเวนั่นแหละครับการไม่ฆ่าสัตว์นี่ ก็เป็นศีลข้อหนึ่ง นะก็ ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์นี่แหละ ถ้าเรากินเนี่ยกลับไปเอื้ออำนวยประโยชน์ให้เขาฆ่าสัตว์นะครับ